ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ NBA Mania
ชวนคุย
คุย มันก็จะมาพร้อมๆกันอยู่แล้วทุกครั้งเลยเนาะ
ทำไมต้องใส่หมวกอ่ะ
แต่มันแรง
มีแดดเหรอเนี่ย ถอดเถอะ
เออคืออยากจะบอกว่าหมวกเขาสวยแต่ถอดก็ได้อายเขา
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอะไรดี เห็นภาพด้านหลังไหมครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ติดตามบาส NBA มาโดยตลอด เห็นแค่รูปนี้ก็รู้แล้วว่าถ้วยนี้คือถ้วยอะไร ตัวรู้ป่าวว่าถ้วยนี้คือถ้วยอะไร
ไม่รู้
เขาเรียกถ้วย MVP ถ้วย MVP นี่ย่อมาจากอะไร
Most valuable <laughs> เอาใหม่
ค่อยๆค่อย
most valuable player น
ๆใช่ครับแปลเป็น
ี่ accent ก็มา
แปลเป็นภาษาไทยก็คือผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมของ NBA นั่นเอง
ยอดเยี่ยม เข้าใจว่าเป็นรางวัลที่ใครๆก็อยากจะได้เนาะ
ที่ เป็นรางวัลส่วนตัวที่ต้องถือว่ายิ่งใหญ่สำหรับนักกีฬา
อือฮึ
NBA บางคนไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะฮะ มันอาจจะมีชื่อว่า มอริส โพโดรอฟเนี่ยชื่อถ้วยมันเนี่ยฮะ commissioner คนแรกของ NBA นั่นเอง เขาเป็นคนยูเครนเป็นตั้งแต่ยุคห้าสิบ
ปีเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เขาก็
ห้าสิบ นี่ย้อนหลังไปกี่ปีอะ
โหนานมากอ่ะ
เออ
ยังไม่ยังไม่เป็นวุ้นเลยมั้ง
อยู่อยู่ตรงไหนเขาไม่รู้ของโลกนี้โอเค
คือคือเขาก็เขาก็แค่ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับ commissioner คนแรก
แอบสงสัยนิดนึงค่ะแล้วเขามีเกณฑ์วัดยังไงบ้างอะคะถึงจะรู้ว่าใครควรจะได้ใครไม่ควรได้
คือ สมัยก่อนเขาก็จะให้ commissioner เป็นคนตัดสิน
อืม
ให้ผู้เล่นด้วยการโหวตแต่ตั้งแต่ปี แปดสิบ ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ยุคพวกเราเกิดนะ
ยุคพวกเราเนี่ยเนาะพวกเราแปดสิบเนาะ
พวกเราเกิด เขาก็จะให้พวกสื่อมวลชน ที่ทำเกี่ยวกับกีฬาโดยเฉพาะทางประเทศแคนาดาด้วยกับอเมริกาเพราะว่ามันมีทีม
โอเคที่อยู่ที่แคนาดาด้วย
อยู่ในแคนาดาด้วย ปีหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนล่าสุดนี้หนึ่งร้อยสามสิบคนแล้วแต่
โห เยอะมากอ่ะ
แล้วแต่จะกำหนดคนที่หนึ่งไงก็ได้สิบคะแนน คนที่สองโหวตถ้าเกิดได้อันดับสองก็คือเจ็ดไล่ลงมาห้า สามแล้วก็หนึ่งคะแนนไล่มา ดังนั้นโอกาสที่มันจะเกิด
การซ้ำกัน
เอ็ ม วี พี ร่วมกันเนี่ยยากมาก
ยาก เดี๋ยวนะถามถึงขวัญใจนิดนึง
เลบรอน
แล้วเดอะบอล
สี่ครั้ง
<laughs> แหมโอ้โห
เคยได้สี่ครั้งครับ
สุดยอดอ่ะสี่ครั้งแน่
สี่ครั้งก็จะมีมีแค่เลบรอนกับวิลแชมเบอร์เลน
อะฮะ
มากที่สุดคือหกครั้งคารีมอับดุลจาบา
ใครอะคะ หกครั้งนี่สุดยอดเลยเนาะ
แล้วก็ห้าครั้งก็จะมีไมเคิลจอร์แดน
อุ้ยเลบรอนเกือบตามเกือบตามไมเคิลจอร์แดนทันแล้วอะ
บิลรัสเซล สงสัยจะไม่ได้แล้ว
แปวแอบสงสัยแล้วค่ะทีเนี้ย
ว่า
มันต้องเจ๋งเบอร์ไหนเหรอมันต้องดีขนาดไหนอะถึงจะชนะใจทั้งกรรมการทั้งผู้สื่อข่าวทั้งหมด
ทีมอันดับหนึ่งไม่ก็ทีมอันดับสองเนี่ย
ควรจะได้
ส่วนมากจะได้
อ่าฮะ
เป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดของ NBA ฤดูกาลนั้นๆนะอันดับหนึ่งไม่ก็อันดับสอง
อ่าไม่กันอันดับสองอ่า
ส่วนมากมีแค่นั้นจริงๆแต่เมื่อเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด รัสเซล เวสต์บรูค ทีมอันดับหก อันดับหกแต่ได้
แต่เวสต์บรูคก็แอบเอางี้ดีกว่าฤดูกาลเนี้ยแอดคิดว่าใครจะมีโอกาสได้
เอ็มวีพี
MVP อันดับสาม สอง หนึ่งอะอันดับสามเริ่มต้นที่ใครคะ
ก็เป็น Paul George
โอเค Paul George
PG สิบสาม เนี่ยฮะ สิบสาม
อ่าฮะ
ฟอร์มของเอ่อ OKC ตอนนี้ต้องบอกว่า Paul George เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวทำแต้มหลักของของทีมแทนเวสต์บรูคแบบแบบชัดเจนมาก
อืม
ถ้าตูนก็เคยดู
อ่าอ่าอ่าใช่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 
ไม่ว่าจะยิงตัดสินวินาทีสุดท้าย
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ว่าจะทำแต้ม สามสิบ สี่สิบแต้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะแต่เวสต์บรูคเขาก็คอยคอยช่วยตลอดนะ
แล้วตอนนี้ก็ทำแต้มเป็นอันดับสองของ NBA ด้วย
ว้าว
ยี่สิบแปดจุดสี่อ่ะจุดจุดสี่
ค่าเฉลี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยี่สิบแปดจุดสี่แต้มต่อเกมเป็นอันดับสอง
ซึ่ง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 ก็เยอะมากมากมากเลยโอเค
ซึ่งถือว่าดีที่สุดของเจ้าตัวด้วย ปีนี้นี่คือฟอร์มดีมาก
อืม อ่าทีนี้มาอันดับสองบ้างค่ะอันดับสอง
อันดับสอง ขวัญใจของหลายๆคน และก็ไม่ใช่เป็นขวัญใจของหลายๆคนเช่นกัน หมายเลขเดียวกัน ก็คือเจมส์ฮาร์เดน
ก็คือเจมส์เหมือนกันเออ
ตูนเขาจะมีฉายาเรียก Harden ของเขาส่วนตัวนะครับ
<laughs>
ชื่อว่า
กุ้งเต้น
อะไรนะ
กุ้งเต้น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเวลาเล่นบาสแบบตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเออแต่มันก็ลงนะแต่มันแบบดูแล้วมันดูแล้วมันดูแล้วมันแบบขัดขัดงี้
คือคือต้องบอกว่าเขามีฤดูกาลที่สุดยอดนะฮะ แต่ว่า
อือฮะ
แฟนบาสหลายๆคนไม่ค่อยชอบ เพราะว่าหนึ่งมีอาการดีดเอาฟาวเยอะ
เออแต่แอบตุกติกเยอะอะ
แล้วก็ ตุกติกเยอะ แล้วก็แบบจังหวะที่พี่แกจะ
อืม
step back ยิงก็หลายๆคนก็เป็นข้อถกเถียงกันว่าตรงนี้มัน traveling หรือเปล่า หรือว่า กรรมการทำไมไม่เป่าให้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับ
แต่เข้าใจว่าทั้งเก่งแล้วก็ทั้งแกร่งนะแต่อย่างเวลาดูเงี้ยตุนเหนื่อย <laughs> อยากถามอยากถาม Harden ว่าเหนื่อยไหมเวลาเล่นดูเหมือนโดดตุ๊บ
เหนื่อย
ซอยเท้าตลอดเวลาเหนื่อยอ่ะคนดูยังเหนื่อยเลย
เหนื่อยมาก เพราะว่าเขาเขาถือบอลคนเดียวแล้วก็ทำแต้มเอง
เออแต่ก็ทำทุกอย่างจริง
จังหวะแต้มเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ สามสิบหกจุดหก แต้มต่อเกมสูงมาก
เยอะมากอะ
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากๆก็ยอมรับว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้อยากเล่นแบบนี้ แต่ว่ามันจำเป็นต้องเล่น เพราะว่าคริสพอลก็เจ็บ คาเพล่าก็เจ็บ
นะคะ อ่าฮะ
เขาก็จำเป็นต้องทำไม่งั้น
คือเหมือนเป็นตัวหลักจริงๆเออ
ไม่งั้นทีมก็แย่ มีอยู่ช่วงนึงคือแบบตกไปกว่าจะเข้ามาเพย์ออฟตอนนี้ขึ้นมาที่สามแล้วอ่ะ
จริงจริงจริงๆ
นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็ง MVP อีกคนหนึ่งของฤดูกาลนี้ครับ
ดุ๊ก ดุ๊กดุ๊กลงดุ๊กต่อไปอันดับหนึ่งค่ะแทนแทนแทนคือ
อันนี้คือแน่นอนครับ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลเซอร์ไพรส์ของ Milwaukee Bucks
มา
มาก
เราเคยไปมาแล้วด้วยที่เมืองมิลวอกี้
เป็นทีมเล็กๆที่ อยู่ในตลาดเล็กที่ไม่ค่อยมีคนสนใจ
ใช
จนกระทั่งมี
่
Giannis
โอ้สุดยอด Giannis
นามสกุลอ่านยากมาก อันเทตุคุมโป
เดี๋ยว ขออีกที
เรียก อันเทตคุมโป
อันอะไรนะ
ส่วน
อันเชตคุมโป
ถ้าเป็นถ้าเป็นแช็ค
โอ้
แช็คจะเรียกว่าอันเทคานุมโป
Giannis Antetokounmpo.
แล้วเราควรเรียกว่าอะไรดีอะ
เรียกเขาว่า Giannis ก็พอครับ
โอเคทำไมนามสกุลก็ถึงอ่านยากขนาดนั้นนะคะ
เขาเป็นคนเขาเป็นเขาเป็นคนกรีซอ่ะมันชื่อมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคอันเทตคุมโปอ่ะโอเค
คือตอนนี้ พาทีมเป็นอันดับหนึ่งของ NBA
ว้าว
และเขาเป็นผู้เล่นที่ เล่นดีตั้งแต่วันแรกยันวันนี้
อืม
สื่อทุกคน แฟนบาสทุกคนเห็นความสม่ำเสมอเห็นความโดดเด่น
อือฮึ
เห็นความโหดต่อเนื่องความแข็งแกร่งตูนก็เห็น
เออแต่แข็งแกร่งจริงๆเป็นเป็นตัวนี้แข็งแข็งแกร่งมาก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 
ใช่มากๆคือยัดยัดอย่างเดียวเลยอะวงในไม่มีใครหยุดอยู่ตอนนี้สุดจริงๆครับ
เออ สุด ตอนนี้ไม่มีใครหยุดจริง
แล้วทีมตอนนี้ ดี ดีน่าจะดีดีมากกว่ายุคสมัยก่อนตั้งแต่มีทีมมาเลย
ๆแล้วที่เราเคยไปกันตอนนั้นก็
ตอนนั้นยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยแป๊บเดียวเองนะ
เออตอนตอนนั้นเหมือนยัง ใช่ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเองที่เราเคยไป
แค่ช่วง ฤดูกาลสองฤดู
ที่เราไปถึงมิลวอกี้
กลายเป็นทีมอันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้เพราะว่าคนนี้เลย
สุดยอดสุดยอดจริงๆคนนี้สุดยอด
อันนี้ต้องอันนี้ต้องยอมรับเลย
เข้าใจว่าหลายๆคนคงจะมีความเห็นเดียวกัน
ใช่
แน่นอน
ให้ได้โหวตเอ๊ก็จะเลือก Giannis
ใช่
ตามด้วย Harden แล้วก็ Paul George
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
อยากจะชวนเพื่อนๆเล่นสนุกโดยการ comment ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะว่าเพื่อนๆคิดว่าใครนะคะสำหรับ comment ที่ทายถูกนะวันที่เขาประกาศ
อืม
MVP เราจะรวบรวมรายชื่อแล้วก็จับฉลากแจก แจกอะไรดีคะแอด
เอาอะไรดีวันนี้เอาหมวก
หมวกไหม หมวกไหมเออหมวกก็ใส่เท่ๆนะ
หมวกก่อนแล้วกันครับ
อ่าเราก็จะแจกหมวกนะคะ เราก็มาดูกันอีกทีนึงเนาะจนกว่าจะประกาศรางวัลนะคะในช่วงนี้เราก็จะมีข้อมูลน่าสนใจแล้วก็เออ
เดี๋ยวเรามาหาเรื่องมาคุยกันต่อ
ใช่เกร็ดข้อมูลเกี่ยวกับบาสมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะไงก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ